ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้นะ ผมอยู่ที่ ศาลปู่พญาเต่านะครับ มาตามต่อนะครับผมนะ งวดที่แล้วเลขขึ้นคอปู่ที่เห็นกัน 903ท่านผู้ชมเอ้ยเข้ามาเต็มๆนะครับ วันนี้ก็เอารถคันเดิมมานะครับผม นี่ วันนี้มากัน4ช่องนะครับ ก็ทองแหลกคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ไปขอโชคขอลาภเพิ่น ไปอาวิน พ่อมาไหมพ่อ
ไปเดี๋ยวไปรายงานตัวอยู่
เมียนทุกคนเลยปลาเฮาไปขอโชคขอลาภ ตามต่อ
สวัสดีครับพ่อทองแหล่
สวัสดีครับ
แมนครับผม
สวัสดีครับพ่อต่อย
ครับ
เจ้าได้โชคได้ลาภไงเนาะมื้อนี้มานํกันหลายคน
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ ก็ง่ายว่าแต่ละคนก็ผู้หญิงแม่นไม่อยู่นี่ขอให้เจ้าไป
เอายางมันแหม่ สิเบิ้งทะเบียนรถต่อ นี่ครับตัวนี้นะครับผมเด้อเบิ้งหันถอยเพิ่นยางเข้ามาอยู่
ตื่นอย่าท่วง
ปู่พญาเต่ามันมีแต่
แม่น
ใหญ่เลยนี่เนาะ
ทีมงานหนุ่มอาร์มมาวินป้าต่อยอย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขาครับ
แม่นครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ
ขอโชคขอลาภ
กับศาลปู่พญาเต่า เขาเต็มๆเนาะ
ขอบคุณครับ
ฮะ เลขขึ้นข้อเพิ่น990นะครับแล้ว
มันมี
นะครับท่านผู้ชม
ชื่อเสียงทางเลขเก้าฉายาเพิ่นคือเลขเก้าปูเตานี่ครับ
ฮะ
ฮะ
เอา
น่ะว่า
ฮะ อามพานคือลม
เออ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นได้กล้อง
ฉายา
เต็มตาเลย
เดี๋ยวพอท้องเรียว่าเดี๋ยวสังเกตผม
บ่ เอาคิดว่าย่านมีหนูอะ
หนูบ่
กับบ้องหู
ต้องสำรวจเบิ่งดีๆ
เจ้าอาหารเนาะอยู่เนาะ
แม่น
เป็นผลไม้ไหม
แม่นมันมีผลไม้
เออแม่นแม่นแม่นมีผลไม้
ไปท่านผู้ชม
มีหอดไก่เด้
ไปเบิ่ง
ไปท่านผู้ชม
นี่
อาหารกันนะ
มึงนี่ไก่ก็มี
โอ้เขาจะมาเลี้ยงไก่อาวิน
ไปล่ะ โอ
แม่นนี่
้
อ๋อเขาเอิ้นอันนั้น
ใจก็มีสิ
เราไหไก่โต
โอ
เออ้
ที่ว่าเขาวานน่ะ
แม่น
แม่น
เอ้ามีกล้วยน้ำอามอ่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาจะว่ากันมากราบมาไหว้ปู่ก่อน
อืม
เดี๋ยวไป
อันดับแรก
เอ้า
เตรียมตัวเอาตัวนี้เนี่ยมาจุดบาทเอาไป
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยว
อ๋อมีผลไม้เนาะค่ะเนาะ
พอท้องเรือตั้งหวยได้ก่อน
คือ
เนาะค่ะ
อันดับแรกเขาเอาตรงเด้อเขาต้องอันนี้ก่อนนะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภ
แมนอยู่อาจอยเนาะ
สาดเขาเดี๋ยวมาบ่
ปู่พญาเต่าเนาะค่ะเนาะ
ฮะ สารมาอยู่
สาดเดี๋ยวมาบ่สาดเขา
แมนครับ
ไปเนาะค่ะ
อามาอยู่ครับ
เอ้า
ฮะ ฮะไอ้หยัง
วางกันเดี๋ยวพอแม่เพิ่งสาดคือรถ
อาม มีเงินอยู่ใต้นี่
เฮ้ย เอาเบิ้งเลขกันนะ
40 บาท
40 บาท
ที่ใต้พานเพิ่นนี่
แบ่งแบ่ง20
เนาะ
บาทนี่แบ่ง40
แบ่ง20 2 ใบ
โอ้เดี๋ยว
โอ้แบ่ง40บ่มีเนาะลืมไป
ว่องหันอันผ่านลม
ที่พานล่ม
อ้าวมาเบิ้งกันนะ
อ่ะ มาวิ่งจับขึ้นเห็นแบ่ง22ใบ
เบิ้งเลย
มัน20 2 ใบครับท่านผู้ชมนี่
อยู่ใต้พาน
ท่านผู้ชม
เอ้าบ่เสืออย่าลบหลู่เนาะ
แบ่ง20 2 ใบ
เดี๋ยวมาเบิ่งเลข
ค่ะเนาะ
เอาที่เบิ้งทีละใบ ฮะ
ฮะ
อ่ะอีกแล้วท่านผู้ชม ผ่านลม ใบนี้ได้มา 519เนาะ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
หืม
519แมน
519 519เนาะค่ะใบนี้
นี่519
ไม่นั่นหันอันนี้011
011โอ้011ท่านผู้ชมนะครับอ่ะ เอาท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปกราบไฟครับผม
ดูศาสตร์ขอเพิ่นกันนะ
คนลุก
ใบนั้น011บ่
ผ่านมาหรอ
แบ่ง20
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีนะครับท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้ชมนะครับ
ท่านผู้
สวัสดี
ทุก
ชมอ่ะ
ช่องพ่อ
ท่านนะครับ
ทุกช่องนะครับนะทองแล
ทองแหล่ด้วยนะคะ
ครับผม
คนเดิมรายงานตัว สี่ซอง สี่ซองสี่คน
ที่สอง
มา
เพราะว่าเอาไฟกระจายออกเนี่ยมันจะได้เห็นทั่วๆชัดๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ย
เตรียมธูปเตรียมเทียนคารวะเพิ่น
เดี๋ยวนะเอาวิ่ง เอานะ นะครับท่านผู้ชมนะครับคือก็ มาอยู่ที่ศาลปู่พระยาเต่านะครับ คือเรามาตามต่อกับที่ศาลปู่พระยาเต่าก็คือ เลขขึ้นมังข้อเพิ่น90เลขออก09เว้ย เอาสิ เรียกว่าอีหยังไอ้ตะกะแตนบ่เมื่อจับไปเอง
เขียดเขียด
ใครๆก็ยังดินข้ามือเจ้าของ
โอ้นั่น
โอ้ยตกใจหมด
กิริต กิริต
เมื่อหันผมกำลังจับมึงนี่ไหม คือจะจับตกใจมันยังดินไปมือของโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเออ เฮ้ย
หาควรอะไรครับไม่งาไม่หักลงมานี่
เออแมนยูอาร์ระวังเนี่ย เพราะว่า
งาไม่แหงอะไร
มานั่งจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะต้องระวังกิ่งไม้นะครับคือ เบิ้งขนาดคอยมัดมุ่งสังกะสีไอ้เปิ่นไม้บางยางไม้เลยกะกิ้งไม้กะยังมันได้พอเนาะ
โทษเด้อ
มากราบขอโชคขอลาภเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอ็ดขออนุญาตจุดอันนี้ก่อนครับ
จุดเทียนดีๆพอจะได้เบิ่งเบิ่งงามๆนะครับโอ้เอ้ยเอาปังๆเด้อปูเด้องวดนี้ จัดสามตัวตรงๆ งวดที่แล้วนี่เลขขึ้นข้อปู0990นะปูเด้อเอาตรงๆปังๆนะปูงวดนี้นะปูเด้อ จัดให้เพิ่นตรงๆโลด เออ
ขออนุญาต ถูกไปปักเด้อปูเตา
โอ้ยยุ่งหลายเด้อ
จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภ ให้ได้ตรงๆปังๆไปฝาก
แม่น
FC ทางบ้านได้เด้อ
อ่ะโอเค มา
คืองามแต่ที่ข้างหัน
แมน
โอ้ยอย่างงามเลย
แมนอยู่
สีเหลืองอลาม
เพราะว่าไอ้ไตเทียนน่ะเนาะ
เครื่องแสงเทียนกัน
จุดแสงเทียนน่ะท่านผู้ชมงาม
ไฟเทียนงามตัว
เดี๋ยวยังถ่ายเบิ่งเพราะว่า ถ้าจะถ่ายรอบนอกมันแสงมันไม่ถึงท่านผู้ชมแสงมันไม่ถึง
มักสวยมักงามคือกันได้ปูก็ได้ เอามาวินถือกราบบอกคนเด้อ อ่ะจุดธูปครับ
เข้ามาเด้อเดี๋ยวนี้ นี่จะเสียง
เลือกไฟเลือกไฟ
แล้วก็แจกแล้วก็แจก
เออปิดไปแล้ว เอาเล่นปิดไปก็ได้
ต้องประหยัดไฟ เปิดหลายอัน
เสียวๆได้มากจริงท่านผู้ชม
วันพระ
ว่ามันเดือดนั่น
เสียวเต๋อดิ ระแวงนี่ระแวงระแวงมันเลยดิ มาท่านผู้ชม มากราบไหว้นะครับ บอกกล่าวกับศาลปู่พระยาเต่านะครับท่านผู้ชมนะ 0990 เข้าเต็มๆ มาตามต่อของงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ 2566 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มา สาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะมาวิน บอกกล่าวเพิ่นกันนะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าวันนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมของทะเลคนเดิมปักไปคนมีเส้น การได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่าซึ่งเป็นผู้ที่ปกปักรักษาดูแล พี่น้องในชุมชนในหมู่บ้าน ลงเย็นเป็นสุขมาก นานวันนี้ลูกหลานได้มาตามต่อมาเป็นสะพานบุญเชื่อมกันกับ FC ทางบ้าน ทั่วโลกทั่ว ประเทศ ที่เพิ่นกำลังรอคอย อยติดตามรอชมบารมีปู่สิให้โชคให้ลาภ ปังๆให้ดังๆคืองวด191หรือ919ของพ่อทองแลตอนนั้นที่ดังๆ 919
919 ครับ 919
กะ ปู่ เคยสร้างชื่อเสียงไว้ ก้องโลกก้องปฐพีมาแล้วมื้อนี้ ได้โปรดให้ลูกให้หลานเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับ FC ให้ ปังๆดังๆ3โตตรงๆของงวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2566ด้วยเถินปู่สา
สาธุ
ธุสาธุ
สังเกตเบิ้งท่านผู้ชม
สาธุสาธุ ปังปังเด้อปู
หลายงวดมานี่น้ำเก่าปูน้ำหนาเด้
ตัวตรงๆปังๆนะว้า
เอาเอา
เอา
เฮ้ย
เอาเอาเอา
อาม
โอ้อาม
ดีนะเหลียวท่าน
มาใส่นี่
งาไม่ใช่ได้อามนั่น
นี่ละมองมึงนี่ละ
โอ
ท่านผู้ชม้
เฮ้ย
เบื้องหันขอกระด้างที่จุดข่อยเหลียวท่าน
เกือบต้นเธอ กำลังสิยางไป
ฮะ กำลังสิปักธูป
คนมันยางไปเจอในรถ
คือนี่ ตายขึ้นเลยนี่
เจอ
โอ้ยอาเอ้ย
สลบได้เลยพอทั้งเลย
เอ้า คือมาใส่รองเท้าข่อย
หืม
ปูเอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับนะ
อ่า
อย่าตื่นอย่าถ่วง
อีหยังถือมืออำ
พากันมาขอโชคขอลาภคือเก่าแล้วล่ะครับ
บ่
โอ้ย
อันขอนไม้ใหญ่แหม
เดี๋ยว บ่ได้ ตั้งใจมารบกวนปูดอก
ถ้ารุ่นนี้ถึกนะ
พาเพิ่นมาขอโชค
ไปฟื้นโรงพยาบาล
ห้องออกได้หรอพอที่นี่ ท่านผู้ชมไม่รุ่นถือได้ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
พ่อแมน เบอร์เกิบอาร์มเนี่ยมาถือเบอร์เกิบพอดี เกิบเบอร์45เด้
เบอร์45
แมน
โอ้เดี๋ยวเอาถูกก่อน
ดูที่มา
แมนเบอร์45เกิบอาร์มเพราะว่าพยายามบ่ทีเกิบเพิ่งซื้อมาใหม่มื้อนี้
เนาะซื้อมื้อนี้บ่เนี่ย
แมนซื้อเกิบมาใหม่มื้อนี้
ที่จะถ่วงผู้ขานะครับเด้อ
โอ้
คอย
ปูพญาเต่า
ผมเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่วันนี้ท่านผู้ชม
ขอโทษขออภัยบ่ได้มารบกวนนะครับ
นะครับ ซื้อ
ทำไมเอาออกไปพุ่
สาธุเด้อปู่
ขอโชคขอลาภให้
นซะบ้าง
เอาไปได้อ่ะ
แม่เพิ่น
ฟ้าคันถือ
โอ้
คนนี่
บ่แมน มื้อนี้ซื้อเกิบไหมมื้อนี้
อืม
ซื้อเกิบไหมก็เลยไปเลือกเบอร์45มันลดมาไทยซับเกิบพอดีแหม
ห้วย ไม่บ่ทัน
เออ
โอ้เกิด
บ่เป็น
นี่แหม
เบอร์ที่ห้า
สิฉลองเกิดไม่สติ
ก็บ่ฮู้ ผมเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่ท่านผู้ชม
น้ำเก่าให้
เบอร์ 45
มาตลอด
เนี่ย45ยานี่45
ดมมันเกิดป่ะน่ะ
บ่กัดไปเดี๋ยวเรียบร้อยก้อนมันติกัดเฮา นะครับท่านผู้ชมนะมา ก็ ในฐานะที่ พ่อต้องแลเพิ่งจะมาถ่ายใช่ไหมพ่อจะมาลุงได้มา3คนเหรอ
ที่แล้วมาสามคน
มา3คนนะครับก็ให้มาวินเขย่าเหมือนเดิมนะครับ
พอทั้งแรก
ตัวแรกอยู่ซื้อ ในฐานะ
<laughs>
แสดงว่าได้เป็นอย่างมืออีกแล้วมัน
นะ
คันนี้
เอา
เขย่า
เป็นก็เป็นที่ล่ะ
ให้มาวิ่งเขย่าพอต้องแล
ไม่ได้ว่าเด้
ยุงมันเจาะท่านผู้ชมยุงกัด
มีกระเป๋ามานำบุ
แต่ว่ายุ่งหลายหลายค่ะ
ยุงไหล
ยุ่งหลาย
บ่ได้เอาบ่ได้เอาแนวทางยุงมานำติเอาว่างไว้อยู่โต๊ะนั่นลืมเพราะกันลืมยีโอมาต้น
นี่กูมาซ้ำอย่างอยู่เลย แง่แง่แง่
ยุ่งต้น
ยุง
ด้านหลังยังยุ่ง
บ่มันวีวีนะ
สาธุเด้อปู่พญาเต่าเอ้ย ลูกหลานขอเสี่ยงทายเขย่าเซียมซี่ให้ปู่
ครับ
ให้โชคให้ลาภ
บ่ได้มาอีก
สามโตตรงๆให้หยิบออกมาทีละโตให้ได้สามโตของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายลอตเตอรี่สองโตก็ได้เด้อปู่เอาตรงๆแม่นๆปังๆให้ FC
แต่เบิ้ง น้ำเก่าปูสีไหมบ่
ให้เพิ่นได้ซาได้ลือคือเก่าเด้อปู่เด้อสาธุ
หยัง สาธุ
ล้วนสองไม้
รถส่งมาแล้ววิน ล้วนเสืออ่ะ
ล้วนสองไม้
71
ฮะ
71
71
71
71
ตรงกับเลขทะเบียนรถอามเลยนะ
เออ
71
71
17
17 19
เอออ่ะโอเคอีกทีหนึ่ง
71ปูอ่ะ
มี 7มี 1ครับผมท่านผู้ชม
หนึ่งไม้นะครับ
มี7มี1คู่กับเก้า
เสียวเลยนั่นเลย เออ
แต่ละคนนี่ท่าทางเขาเต็มที่บ่คือกันเนาะ
ไม่เดียวไม่เดียว
จะตายไปเฮ้ยสองอีกแล้ว
สองไม้ครับผมท่านผู้ชมนะครับ
เอาบัดที่นี่พอดีเลยสองคู่กับสองไม้โอ้สี่ไม้
7148
อันนี้48
อันนี้48
48
เที่ยวแรก
เดี๋ยวเรียก
71
71
71
เที่ยวนี้ 48
มี7 มี1มี4มี8 อ้าว
ท่านผู้ชม
เออ
โอ้ยหนีแต่ไม่ ตรงกันเป๊ะ
เออ
ตรงกันเป๊ะเลย
เชะเลย
471
เออ ตรงกันเป๊ะเลยพอต้องแล
เลขฝันนำฝันว่าที่71
471
ตรง
แล้วนี่
กับเลข
มี4มี 7
อามฝัน
สรุปแล้วนี่ปูเฮานี่ให้เลขสองคู่ตัวนี้
สองคู่ผม
71กับ
48
48
71 กับ48 ท่านผู้ชม
ถ้ามาร่วมกันสิมี 7148
71กับ48ครับอ่ะอันนี้คือได้ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวเลขทูบจุดไป
จุดแล้วเจ้าใหม่ใหม่ไปล่ะ
ดูเลยครับ
เดี๋ยวตะเบิ้ง
ฮะ ใหม่ไป
ยังครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยังไม่บอก
เห็นหยัง
ว่าเขาเบิ้งเลขถูกใหม่เหมือนไป นะครับท่านผู้ชม อันนี้มือนี้เขามาเดือนหงายเนาะ
เออมาเดือนหงายหลบกระเดือกน้ำนะ
เดือนหงายท่านผู้ชมนะครับ
เดือนหงาย
แมนอ๋อมันหงายดีคือยังตีสี่ตีหายเป็นปะประมาณนี้นะ
แต่ว่ายุ่งหลายบ่
ฉันผู้ใดซื้อเดือนนี่
นะครับ หงายขึ้นเลย
คันเป็นสมมติว่ามีลูก แม่หนูหงายมันก็สิบ่วางสิบ่
แมน
เฮ้ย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  เอา
เดี๋ยวนะอาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยกระจาดเต็มได้พอ้
โอ
เบื้องตั้งตัวประท่านได้พอเบื้องตั้งตัวประท่านเลย
มาได้ไงนี่
ตั้งตัวประท่านเลย เดี๋ยวตั้งตัวมาท่าน
ตั้งรัก
ที่เรียกตั้งอยู่ไส อยู่ซื่อนี่
นี่เบิ่งหันมันเนี่ยมันเนี่ยมีอยู่ ตั้งตัวประทัดเลยเบิ่งหันตั้งตัวประทัดเลย
ปูพญาเต่าครับผู้ขามาขอโชคขอลาภครับอย่าตื่นอย่าทวงผู้ขานะครับเด้อ ผู้ขากันผิดอะไรก็ขออ่อนย่อมปูอภัยเอ้ยหยังให้ มาแล้วเสียบ่ฮู้เท่าฮู้เท่าบ่ถึงการนะครับเนาะ
ปูเอ้ยตรงๆเด้อปูเด้อ อาวิน เอาสี่เฮาเก็บให้เพิ่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะอาจอยเนาะ ไปเบิ่งเลขธูปเป็นยังอาวิน แม่งหยัง
นี่
ควรนำส้มฮู้อยู่
มาวินนี่สิเบิ่งตัวเบิ่งตะเลขวะ
ก็บ่ฮู้
ก็แม่นคบเพิ่นเหรอว่า
ก็ยิ้ม5%
25% นะอ่าน
5% บ่
อ๋อวันที่ 20 09 2023
2009 2023
อ๋อครับไป
ไป
ปูเด้อ
ไปเบิ่งเลขธูป
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปแล้วกัน
200
เฝ้าเบิ่งเฝ้าไปหมู่เจ้า
นะครับ
ใครเคยอยู่โดนได้ติ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปครับ
ไปดูกันครับ
โอเคครับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมนะ ไปดูเลขธูปบ้างเดี๋ยวขอก่อนขอเบิ้งเลขธูปก่อนเฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรติดขาโอ้ย
ต่อใหม่ตัว
เออพ่อก็ยังมันดีดีดีขาเนี่ยมั้งครับ
บริเวณแถวศาลปู่พญา
นี่แหม่ขอเห็นเป็น903แม่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะคะ
ท่านผู้ชมนี่ยังอยู่ครับผม
เปิดแฟลชบ่ได้อยู่นี่
เนี่ย
สี่เกตนะครับเนาะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
มาเที่ยวใดก็สิมาไทย
90มี3มี9มี0เนี่ยเลขออก9009ท่านผู้ชม โอ้ให้เข้านะครับท่านผู้ชมนะ นี่903แล้วก็เลขหางประทัดที่ผมเคยส่องอ่ะ มี90ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ปูเอ้ยตรงๆนะปูเด้อ
ปูนี่น้ำเก่าต่อครับ
แมนพ่อ
ปูนี่น้ำเก่าเพราะว่าน้ำฉายาเพิ่นน่ะน้ำเก่าแต่ใดเพราะว่าเอาเพิ่นเชิญเพิ่นมาอยู่ครั้งแรกนี่คือเพิ่นให้เก่าก่อนเลย
อืม
919
นี่ครับปู่พญาเต่า
นะท่านผู้ชมเป็นจังไดก็หมู่เจ้าเห็นหยัง
นี่เด้เลขหางประทัดเพิ่น
เจ้าเบิ่ง
นี่ไง
แก้วนี่มันหยังนี่แก้วมีหยังบ่นี่เด้อเกิดขึ้นได้เบิดเด้อนี่เลขอยู่แก้ว
เนี่ย
กิน
เรา
เอา
ก็จะถือกินกับวิทย์บ่ให้เราต้น
เลขธูป969ค่ะท่านผู้ชม
ใส่
969
คือวางสั่น
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม969
ต้องให้เบิ่ง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
นี่คือเลข
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเฮ้ยไม่ยังไม่ยัง
ไฟไหม้มือ
เดี๋ยว
มือไหม้ไฟ
นี่ยังวะอาท่านผู้ชม คือจังบินผ่านหนามไปเลย แล้วก็ผ่านปากไปบ้างหัน
น่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยกิ่งไม้หักอีกแล้ว
เนี่ย อ๋อ แต่พอหลังคาปู่มันนั่นยกลง
โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าเจออีหยังเป็นอีหยังเนี่ยเด้อ
เป็นยักษ์ใหญ่ครับ เฝ้าเบิ่งเข้า
นี่ครับผม
เดี๋ยวพี่ชม เดี๋ยวสิเฝ้า
969 ครับผมท่านผู้ชม
พอ
นะครับ
เบิ่งรอบเดียว บ่ต้องไปเบิ่งหลายรอบ
โอเคครับผม
สิต้องให้เบิ่งบุกลวก นี่คือขอไปแล้ว เดี๋ยววนไปอ้อมหนึ่งก็ไปเบิ่งเลขธูป เฝ้าเนี่ยพอต้องเลย
นี่นะพ่อ ปาวินไปเบิ่งเร็ว เดี๋ยวมีบ้านท่านผู้ชม
พาไปเบิ่งเร็วๆ
เบิ่งหันแม่คล้ายๆ อีหยังไต่ผมแหม เหมือนอะไรไต่ผมไม่รู้ นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เอาตามนั้นครับผมนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ทองแหล่คนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ มาวินชาแนลนะครับผมนะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ กับศาลปู่พญาเต่า 9009 นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงเฮง ดูเลยครับผม สวัสดีครับ